ฮัลโหลปิ๊นปิ๊นกลับสวัสดีครับทุกคนครับผม ก็คลิปนี้ก็มาจูน 350Z นะครับ เครื่อง 200,000 นะครับผม ก็ 6 วิครับผม สุดสับ 6 วิครับ ก็เครื่อง 200,000 นะครับ เดี๋ยวเริ่มแต่งเครื่องก่อนเลยครับผม ก็เลือกเครื่อง 200,000 ครับน้องๆ 200,000 นะครับแล้วก็เทอร์โบ 200,000 ครับ ยาง 10,000 ครับผม แล้วก็ซื้อเรียงไปเลยครับ ต่อจากยาง 10,000 ซื้อเรียงไปเลยครับ ซื้อท่อซื้อ เกียร์ซื้อเบรกซื้อ นะครับ ซื้อเรียงไปเลยนะครับ อย่าซื้อข้ามนะครับน้องๆซื้อให้หมดเลยครับ พอซื้อเสร็จแล้วปั๊บก็มากดตรงกระบอกสีนะครับ นี่ครับผมมาเลือกขนาดยางครับเลื่อนขนาดยางไปให้บนสุดก่อนครับ อย่างแรกครับ แล้วก็เลื่อนลงมา3 step นะครับ ค่อยๆเลื่อนนะครับ เลื่อนลงมา3 step ครับ ตึ๊กตึ๊กตึ๊กอย่างเงี้ยครับ นะครับเอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ เดี๋ยวซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับ มันจะได้แบบ จะได้ดูได้ครับผม1 2 3เนี่ยครับ3 step ครับแบบนี้ครับ มันจะพอดีนะครับผม มันจะพอดีเลยครับ นี่ครับพระเอกของเราครับผม ก็ปรับจากเครื่อง400,000นิดหน่อยครับผม อันนี้เกียร์เครื่อง200,000นะครับ บางคนไม่มีเครื่อง400,000ครับผม ก็ประมาณนี้ครับจูนเลยครับ จัดทรงครับ ทรงเดียวกับเครื่อง400,000นะครับ ทรงเดียวกันเลยครับ ศูนย์ถ่วงก็ reset นะครับ กด reset ย้ำๆนะครับ หลายๆทีเลยครับ เดี๋ยวมันไปค้างครับ แล้วที่สำคัญนะครับน้องๆ ดูนะครับ ดูนะครับ ก่อนเข้าเกมทุกครั้งให้มาซื้อยาง 6,000 ก่อนนะครับ พอซื้อยาง 6,000 เสร็จปุ๊บ ซื้อยาง 10,000 ตามปั๊บ เลยนะครับ พอซื้อยาง 10,000 เสร็จปั๊บเราก็เข้าเกมเลยนะครับ เราไม่ต้องกดไปหน้าไหนแล้วนะครับ เอาครับ เดี๋ยวไปลองรถกันครับ เอาละครับน้องๆครับ พี่ก็ได้คู่แข่งแล้วครับผม พี่จะขับปกติก่อนนะครับ burn ยางเลยครับ burn ให้มันแบบ แดงๆเลยก็ได้นะครับ burn แค่ล้อหลังก็ได้นะครับ นะครับ แต่ถ้าจะให้ดีต้อง burn ล้อหน้าด้วยนะครับน้องๆ กี่วิครับ 8.04 ครับผม ยังไม่แรงครับผม เอาใหม่ เอาใหม่ ถ้า burn ยางดีๆนะครับ ถ้าไล่อุณหภูมิยางดีๆ พี่ว่าอาจจะ7 วินะครับน้องๆ ก็ลองไป burn กันดูนะครับ นะครับ burn ยางครับ burn ให้แดงเลยนะครับ ออกตัวดีครับผม ออโต้นะครับอันนี้ออโต้ครับ 8.02 ครับผมเห็นไหมครับแรงนะครับ เริ่มแรงขึ้นแรงขึ้นแล้วครับอยู่ที่เราจับจังหวะการ burn ยางเลยครับน้องๆนะครับ burn หน้าหลังเลยครับ burn แดงๆหน่อยก็ได้ครับ นี่อันนี้พี่แข่งกับเต้าหู้บัคนะครับผม แข่งกับรถบัคอยู่นะครับ สับเลยครับอันนี้สับนะครับ วันนี้พี่จะสับช้านิดนึงนะครับน้องๆโอ้โหโอ้โห เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับเดี๋ยวเราท้าเขาใหม่ครับ วันนี้พี่เหนื่อยๆครับผมเมื่อวานพี่ไปธุระมาครับ พี่ขับรถทั้งวันเลยครับเมื่อวาน นิ้วพี่มันจะแข็งๆหน่อยครับมันก็เลยสับช้าหน่อยครับวันนี้ครับ เบิร์นยางเลยนะครับ เนี่ยครับมารอหน้านี้แล้วก็สับรอเลยครับ ไม่ต้องรอให้รถออกตัวนะครับน้องๆคือสับเลยครับพอรถเข้าจุดเตรียมสตาร์ทปั๊บเราก็สับรอเลยครับ นี่ครับผม 6.878 ครับผม 6.78 แรงได้กว่านี้นะครับน้องๆ ถ้าใครสับเก่งๆอ่ะมันแรงได้กว่านี้นะครับ วันนี้พี่แบบนิ้วมันแข็งๆครับผม เมื่อวานพี่ขับรถทั้งวันเลยครับ ก็ burn หน้าหลังเลยนะครับ เรามาหาเวลาครับหาเวลา ต้องลองหลายๆรอบอย่างแบบนี้แหละครับน้องๆน้องๆจะได้รู้ครับ ยิ่งขับบ่อยๆเราจะยิ่งชำนาญนะครับน้องๆ เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ เกียร์นี้ไปดันก็ได้นะครับน้องๆเกียร์นี้เอาไปดันก็ได้นะครับก็ ถ้าอยากแรงๆก็ไปสับแบบ สูตรสับแบบนี้แหละครับตั้งรถให้ตรงแล้วก็สับเลยครับมันก็แรงครับผม นะครับสับไปครับปั๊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 บรัวๆเลยครับ นะครับเริ่มลงมาแล้วครับ 6.74 ครับผมเห็นไหมครับ6วิครับน้องๆเครื่อง200,000ก็แรงได้ครับผม ก็ลองไปทำตามดูนะครับน้องๆ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับน้องๆเครื่อง200,000ครับ แต่ ที่ทำคลิป R3 R34 นะครับ แทบจะ5วิเลยนะครับสูตรสับอะครับเครื่อง200,000อะลองไปดูคลิปดูนะครับ ก็คลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายปิ๊นปิ๊น